สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 17 มีนาคมปี 66 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ 3 กับ 8 5 กับ 6 นะ 80 81 82 83 85 86 30 32 35 36 38 นะคะ จับคู่ก็ 58 85 53 35 86 68 36 63 เนาะ 83 66 88 3 365 530 นะคะ 135 735 935 นะเลขคี่ 680 682 6 684 686 จับคู่เอานะเลขคู่เลขคี่ก็ได้ ต่อไปอังกฤษ 3 กับ 6 8 กับ 1 30 31 33 36 38 80 81 83 85 86 88 336 368 861 088 จับคู่ก็ 31 36 38 81 83 86 เนาะ จับหันเอานะคะ อังกฤษกับรัสเซียในเลขมันจะมาเหมือนกันเด้อ ต่อไปเยอรมนี วันนี้มันแนวทาง 8 เด้อวันนี้ 813 80 81 83 85 87 10 13 15 18 1 18 19 387 081 087 071 เนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันเอาเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ เฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ